วีระคาร์เซอร์วิสครับ Volks caravelle นะครับ T ไฟว์ นะครับ เกียร์ dual clutch Machatronic นะครับ Machatronic เสียนะครับวันนี้เปลี่ยน Machatronic นะครับ dual clutch เจ็ด speed นะครับ Volks caravelle T ไฟว์ นะครับอาการวิ่งเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับวิ่งเกียร์เดียวนะครับเกียร์ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ จัดการเปลี่ยน Machatronic ให้นะครับลงโปรแกรมให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะครับ กำลังอ่านไฟล์ Flash Data นะครับ ย้ายข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่สำคัญนะครับ ของรถคันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลูกติดรถมานะ Machatronic ตัวนี้ ตัวนี้จะลูกมีปัญหานะอันนี้ลูกที่จะมาเปลี่ยนนะที่จะมาใส่เข้าไปนะครับ อันนี้กำลังตรวจสอบ ข้อมูลภายใน ภายในอ่า ที ซี เอ็ม ที ซี ยู นะครับ Machatronic นะครับ วีระคาร์เซอร์วิส สนใจซ่อมเกียร์นะครับ Volks caravelle นะครับ ที สี่ ที ห้า ที หก นะครับอะไรมีลูกชิ้นไม่ต้องกลัวนะครับมีลูกชิ้นเลย นะครับ อ่ะมาแล้วข้อมูล Data ข้างในนะครับ